สวัสดีค่ะ จากยายสนฟินแลนด์หรือว่าอิสานฟินแลนด์ค่ะ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากค่ะ พวกเราได้มาเจอกันค่ะยายสนได้มีโอกาสมา ดูงานคุมงานให้เขานั่นเองค่ะ เพราะว่าในช่วงสตรอเบอรี่ที่ว่าเขาสุกงอมเขาจะโทมแล้วค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์
ภาษาบ้านเราก็เรียกสุกงอมโทมแล้ว
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม
ก็ได้มี มาเจอ สาวๆค่ะ ได้มีโอกาส
สีสันสวยงาม
แค่1อาทิตย์เองค่ะ
เปลี่ยนไปตามฤดูกาล
เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะเพราะว่าทำสัญญางานแค่1อาทิตย์มาช่วยเขาในช่วงที่ว่าสตรอเบอรี่สุกเยอะนั่นเองค่ะ
ฤดูกาล และวันเวลา
มาเก็บกระป๋องให้เขาล้างกระป๋องให้เขา แล้วก็ดูแลคนงานนั่นเองค่ะ
เก็บเห็ด
อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเข้าป่าเก็บเบอร์รี่หาเห็ดแล้วค่ะ
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย
ยายสนกราบขอบพระคุณทุกการเข้าชม
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สาวๆก็ บอกว่าให้ถ่ายภาพลง YouTube ได้ไม่เป็นไรก็ขออนุญาตก็ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้กลับบ้านแล้ว แต่เขายังอยู่กันค่ะ สาวๆยังอยู่กัน แต่ยายสนจะกลับบ้านก่อน
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังถ่ายรูปร่วมกันอยู่ฝั่งโน้น
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ
อันนี้ก็จะเป็นก้อนหญ้าค่ะจะเป็นก้อนหญ้าที่ว่าเขาเก็บไว้ให้วัวนั่นแหละค่ะ
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
เขาเอาไว้ขาย
ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์ ดินแดนแห่งรักงดงาม
สตรอเบอรี่เริ่มวายแล้วค่ะ อันนี้มันก็สุกโทมเริ่มวาย อันนี้จะเป็นเบี้ย 4 ปีค่ะ 4 ปีมันจะลูกเล็กแบบนี้แหละค่ะ ไม่เหมือน 2 ปีกับ 3 ปี อันนั้นจะลูกโตค่ะ ยายสนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ทุกคลิปทุกวิดีโอจัดทำมาเพื่อความบันเทิง ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป เดี๋ยวก็ เข้าป่าเก็บเบอร์รี่กันแล้วค่ะ คุณตาจะมารับยายสนวันพรุ่งนี้สัญญายายสนแค่1อาทิตย์เองค่ะ เราก็ทำถูกต้องตามกฎหมายนะคะ สัญญางานแค่1อาทิตย์เราก็มาแค่1อาทิตย์แล้วก็กลับบ้านแค่นั้นเองก็วันหนึ่งก็ไม่กี่ชั่วโมงค่ะ แต่ก็มา เป็นเพื่อนเข้าไปอย่างนั้นแหละค่ะ เพราะว่ามี บางคนก็ไม่รู้ภาษาฟินเลยอะไรอย่างกันนี้ก็มา ช่วยแปลภาษาให้เขาด้วย ก็มาคุมให้เขาด้วย มาล้างกระป๋องมาเก็บกระป๋องมานับกระป๋องให้เขาค่ะ อันนี้แหละค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะ Heippa kaikille thank you so much.